ดีค่ะไพ่เล่าเรื่องนะคะมาค่ะเรามาเริ่มไพ่เล่าเรื่องกันว่าวันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครนะวันนี้อาจจะมีเสียงนกรบกวนหน่อยนะเพื่อนๆเขาเป็นลูกนกวัยลูกป้อนน่ะแล้วเขาอ้อนในช่วงเวลานี้แม่หมอรับลูกนกมาเลี้ยงใหม่เพิ่มเติมนะคะก็กำลังอ้อนเลยแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะ โอเคมาโฟกัสที่แม่หมอดีกว่าอย่าไปโฟกัสที่เสียงลูกนกเลยเขาเป็นนกเด็กอะค่ะ ขนยังเป็นขนอุยอยู่เลยก็จะโวยวายประมาณแบบนี้แหละนะมาค่ะตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงเรื่องราวที่คุณอยากรู้แล้วก็อยากทราบดีๆนะคะแม่หมอขอให้ออกมาใช่หรอมาตรงตามความเป็นจริงเลยนะเดี๋ยวจะรีบไปค่ะเพราะรู้เลยว่ารำคาญเสียงนกแน่นอนแต่แม่หมอก็ไม่มีทางออกเหมือนกันนะ ไหนดูซิว่าวันนี้จะเป็นเรื่องราวของใคร อุ้ยทำไมมันเหมือนเมื่อวานละเพื่อนมันจะมีใครบางคนน่ะที่มันเป็นคนทางไกลก็ได้เขาอยากจะมาหยิบยื่นสัมพันธไมตรีหยิบยื่นสิ่งมีค่าหรือถ้าเกิดเขาคนนี้เคยเอาสิ่งที่มีค่าจากคุณไปมันมีความคิดว่าคนคนนี้อยากจะนำสิ่งที่มีค่าเหล่านั้นกลับมาคืนคุณน่ะไอ้กลับมาง้อขอคืนดีมันก็อีกเรื่องนึงแต่ไอ้กลับมาคืนน่ะมันก็เป็นเหมือนข้ออ้างอะไรแบบนี้นะคนคนนี้เป็นคนที่คุณเคย support เขาในอดีต หิมะที่ตกบนความหนาวเหน็บเนี่ยเห็นไหมว่าเขานั่งพิงถังขยะด้วยตัวเองเพียงลำพังไพ่5เหรียญเนี่ยมันจะเป็นไพ่ที่บอกว่าคนคนนี้ในอดีตมีภาวะการเงินติดขัดขัดสนหรือเจ็บป่วยไม่สบายแล้วเขารู้สึกหนาวเหน็บคือมันเหมือนกับว่าชีวิตของเขามันไม่มีใครเพราะฉะนั้นคุณเข้าไปในจังหวะชีวิตของเขาในจังหวะชีวิตที่เขาไม่มีใครค่ะแล้วก็เขาต้องต่อสู้ดิ้นรนด้วยตัวเองเพียงลำพังเพราะฉะนั้นในอดีตเวลาเขาไม่สบายคุณก็พาเขาหาหมอไหมจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้เขาด้วยหรือเปล่าแล้วก็การเงินคุณ support การเงินเขาเวลาที่เขาลำบากมาก่อนในทิศทางในอดีตใช่หรือไม่นะ คนคนนี้ตอนนี้แม่หมอมองว่าเขาน่าจะเข้ามาสู่จุดที่มีแล้วเพราะในอดีตเขาไม่มีเงินดูเหมือนติดขัดแต่กงล้อแห่งโชคชะตานำพาแปลว่ามันเกิดการหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านคนคนนี้เวลานี้น่าจะตั้งหลักตั้งตัวได้แล้วและมีความรู้สึกเหมือนว่าเขาอยากจะเอาสิ่งที่มีค่าหรือสิ่งที่เคยรับจากคุณไปเนี่ยกลับมาคืนยังชีวิตของคุณนะคะในการที่จะเอามาคืนคุณนั้นมันเปรียบเสมือนการเดินทางครั้งใหม่ของเขาด้วยมันเหมือนกับว่าจะเอามาคืนนะแต่ก็เหมือนกับว่าจะง้อขอคืนดีอ่ะกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์ของคุณน่ะเพราะมันเป็นทิศทางของคนทางไกลจะเดินทางกลับมาอะไรแบบนี้ The Fool เป็นลักษณะของการที่อยากเริ่มต้นใหม่อะไรประมาณแบบนี้นะคะเพราะว่าเขาอะเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยไพ่ Devil เนี่ยมันมีโซ่ตรวนดึงระหว่างคนสองคนเข้าไว้ด้วยกันเพราะฉะนั้นในทิศทางของเขาคือมันเป็นทิศทางของคนที่ยัง move on จากคุณไม่ได้แล้วมันเป็นทิศทางว่าเขานั้นน่ะยังคิดถึงคุณอยู่เลยนะคะ ส่วนคุณในอดีตแม่หมอมองว่าคุณพังกับคนนี้มากเพราะว่าไพ่ห้าถ้วยเกิดขึ้นมันเป็นทิศทางว่าเขาอาจจำเป็นที่จะต้องออกห่างจากคุณพักความสัมพันธ์ไปหรือตัวเขาเองอาจจะมีในลักษณะที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะวนกลับไปยังทิศทางความสัมพันธ์คนเก่าๆหรือไม่เพราะว่าคุณอยู่ฝั่งนี้ถ้วยของคุณยังตั้งอยู่เลยแต่ถ้วยฝั่งของเขาอ่ะมันล้มระเนระนาดแบบนี้เพราะฉะนั้นมันจะเห็นทิศทางว่าตัวของเขาเองอ่ะหันหลังให้กับคุณเพียงเพราะว่ามันติดในเรื่องของคำว่าความผูกพันหรือว่าพันธะผูกพันนะคะ ที่คนคนนี้เขา เรียกได้ว่าอาจจะยังหลุดไม่พ้นจากตรงจุดนั้นแต่จริงๆเนี่ยนะเพื่อนเห็นมาว่าเขาเองเนี่ยแม้ว่าจะกลับไปยังความสัมพันธ์เก่าๆเนี่ยนะแต่ยังมีคุณอยู่ในใจอยู่เลยที่เขาโอบอุ้มเอาไว้อยู่คุณเป็นคนที่อยู่ในใจเขามาตลอดเป็นคนที่เขาสำนึกรู้มาตลอดแล้วว่าคุณช่วยเหลือคุณอยู่ข้างเขามาตลอดแต่ว่า คุณอยู่ข้างเขามาตลอดแต่เป็นตัวเขาเองนะคะที่เขาไม่สามารถที่จะเลือกใครได้ก็เป็นไปได้เลยทำให้เขาคนนี้ต้องแบกรับความรู้สึกของเขาอย่างเงี้ยอันหนักหน่วงพอสมควรพอคุณไม่ได้อยู่ในชีวิตแน่นอนคุณก็ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเขาอีกเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันหนักหมดค่ะที่ผ่านมาเขาจะต้องช่วยเหลือตัวเองดิ้นรนด้วยตัวเองการที่เขาหวนกลับไปยังทิศทางความสัมพันธ์เดิมความสัมพันธ์นั้นก็ไม่ได้ช่วยเหลือเขาในลักษณะอย่างนั้นนะคะแต่ตัวของคุณเองอ่ะหันมาโฟกัสในเรื่องของการเงินการทองแล้วนะคุณไม่ได้สนใจในทิศทางตัวเขาอีกหนวกหูเสียงนกหน่อยนะคะมันอ้อนอ่ะ เนี่ยแล้วคุณก็ตั้งดาบด้วยคือคุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะเริ่มต้นหรือให้โอกาสกับคนที่ตัดสินใจไม่ได้ดูโลเลแบบนี้อีกแล้วซึ่งตอนนี้มันเป็นทิศทางว่าคนโลเลคนนั้นแหละที่อยากจะกลับมายังชีวิตของคุณนะเพราะว่าพอมันออกห่างไปคือคุณดีกับเขาเขาแพ้ทางความดีของคุณน่ะมันเอาความดีของคุณออกจากหัวของเขาไม่ได้ค่ะ ทีนี้ในส่วนของไพ่เทพคติบอกว่าคุณน่ะดูมีเสน่ห์สำหรับเขานะรู้ป่ะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามเนี่ยคนคนนี้เขาโฟกัสที่คุณนะแล้วใจเขาก็อยู่กับคุณมาตลอดแต่มันเป็นทิศทางว่าเขาก็ไม่รู้จะจัดการยังไงกับปัญหากับเรื่องของเขานะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยเหมือนกับว่าถ้าใดๆก็ตามที่มันเป็นทิศทางเก่าๆคาราคาซังในชีวิตของเขาเขาก็เหมือนกับจะกลับไปเพื่อให้มันเคลียร์ให้มันจบอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็พอจบปุ๊บก็จะคิดว่าหันกลับมายังทิศทางความสัมพันธ์ของคุณทันทีเหมือนกันจะไม่เฉยไฉที่ไหนเลยอันนี้คือมันเป็นในด้านของความรู้สึกของเขานะคะมีการตื่นรู้ในฝ้าของเขาคือจริงๆอ่ะการตื่นรู้เป็นลักษณะว่าคนคนนี้จริงๆเขาสำนึกในสิ่งที่คุณทำกับเขานะสิ่งดีๆที่คุณให้กับเขาความจริงใจที่คุณให้กับเขาอ่ะแต่ว่า มันเป็นเรื่องของความผูกพันกับคนเก่าก็ได้ และอีกความหมายหนึ่งก็คือ มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ยังค้างคาอยู่กับคนเก่าอยู่ เช่นหนี้สินไหมมีลูกร่วมกันไหมอะไรแบบเนี้ย มันเลยทำให้เขาจะต้องหวนกลับไปตรงจุดนั้นก่อนนะ ทีเนี้ยเขามีความรู้สึกว่าพอจะกลับมายังทิศทางความสัมพันธ์ของคุณแต่คุณดูนิ่ง คุณนิ่งสิเพราะคุณไปโฟกัสเรื่องการงานแล้วคุณยกดาบฟาดเขาแปลว่าคุณตั้งกำแพงกับเขาแล้ว แต่เขายังเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ เขาเลยมีความรู้สึกว่าไม่รู้จะทำยังไงถึงจะกลับมายังชีวิตของคุณได้ สอดส่องโดยการเอาดวงของคุณไปดูไหม หรืออาจจะถามหรืออาจจะขอความช่วยเหลือจากคนที่รู้จักทั้งคุณ แล้วก็เขาร่วมกันอะไรแบบนี้นะ ทีเนี้ย เขาบอกว่าที่ผ่านมามันเป็นตัวเขาเองแหละที่เป็นคนเหมือนกับสองแง่สองง่าม เป็นในลักษณะที่ ดูเหมือนกับว่ารักพี่เสียดายน้องไม่เลือกใครไหมเลยเหมือนกับทำให้ความสัมพันธ์ที่มันเป็นปัจจุบันอะปัจจุบันมันก็คือคุณแต่ทำคุณหลุดมือนึกออกปะเพราะฉะนั้นเพราะว่าความที่เขายังวนเวียนกับทิศทางคนเก่าอยู่อะมันเลยเป็นทิศทางว่าตัวเขาเองแหละที่เป็นคนโลเลนะแล้วก็เลยทำให้ตัวของเขาเองอะกลายเป็นคนที่ พอจะกลับมายังชีวิตของคุณเนี่ยเขาต้องกลั่นกรองคำพูดหรือว่าการกระทำของเขามากมายเลยเพราะเขาคิดอยู่แล้วว่าคุณเป็นคนที่มีความเด็ดขาดเหมือนกันอะบนความที่คุณมีความอ่อนโยน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ง่ายแล้วในการที่จะกลับมาเขาก็รู้อยู่แล้วแหละว่าคุณน่าจะฟาดเขานะ แต่เขารู้สึกเลยว่าสู้ เขาเรียกว่าไงสู้มาหาคุณเจรจากับคุณตรงๆดีกว่า เพราะว่าใดๆก็ตามการได้มีโอกาสเปิดปากพูดกับคุณสักนิดนึงหรือปรับความเข้าใจมันยังเป็นบวกและลบ นั่นหมายความว่าโอกาสในการที่ return กลับมาหรือโอกาส convert กันเลยอะไรแบบนี้แต่ถ้าเกิดเขาไม่กล้าเข้ามาหาคุณมันมีแต่ convert คือมันจะไกลกันไปเรื่อยๆ คือจะไม่มีโอกาสอีกแล้วนั่นเอง อันนี้คือความรู้สึกของเขา เขาเลยมีความรู้สึกเหมือนกับว่า เอาเหอะ เดี๋ยวเขานะ จะต้องทำอะไรสักอย่าง เขาจะต้องกลับเข้ามาแน่ๆในทิศทางความสัมพันธ์ของคุณ เพราะว่ามันเป็นทิศทางว่าดิ่ง เดี๋ยวนี้ตอนนี้เวลานี้เขามีความรู้สึกว่าทุกกลางคืนเขานอนแล้วพอเขาอยู่ตัวคนเดียวเนี่ยเขาจะคิดเรื่องของคุณ คิดหนักมากเหมือนคุณไปวิ่งเล่นอยู่ในหัวเขาเพราะ Devil ก็ขึ้น พระจันทร์ก็ขึ้น คือมันเป็นทิศทางว่าเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ แล้วมันเป็นทิศทางว่าแพ้ความดีของคุณด้วย แต่ก็เป็นทิศทางว่าคุณก็ไม่ได้อยู่ในชีวิตของเขาเองไม่ได้อยู่ในชีวิตของเขาแล้วในตอนนี้นะคะ ตอนนี้เขากำลังคิดถึงคนที่เคยช่วยเหลือเคย support เขาเป็นความจริงใจเป็นความอ่อนโยน เป็นน้ำใสบริสุทธิ์ของเขาในทิศทางในอดีตนั่นแหละค่ะ คืออยากขอโอกาสแหละประมาณนี้นะ แต่อยู่กับเพื่อนๆว่าเพื่อนๆใช้โอกาสเขาหรือเปล่านะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราดูในส่วนของไพ่ oracle นิดนึงว่าเป็นยังไงนะ แม่หมอจะไปเร็วนิดนึงเกรงใจเพื่อนๆแหละ เพราะว่าลูกนกของแม่หมอมันก็โคตรไวๆเลยนะ เขายังเป็นนกลูกป้อนอยู่เลย เป็นขนยังอุยๆอยู่เลยค่ะ เกือบขนพายละ นี่ก็ป้อนอาหารเมื่อกี้แล้วนะ แต่เขาก็ เหมือนนกเด็กอะค่ะ เด็กที่อ้อนอะ มาเดี๋ยวเราดูไพ่สรุปกันนะคะ เขาเลยมีความรู้สึกเหมือนกับว่าการที่เขาเอาคุณไปดูดวงเนี่ยนะเหมือนกับเป็นการตั้งหลักในชีวิตของเขาแหละเพราะเขาเดาใจคุณไม่ถูกไงว่าเขาจะกลับเข้ามาหรือจะเริ่มต้นยังไงอีท่าไหนกับคุณน่ะเพราะฉะนั้นทิศทางคือมันเหมือนกับตั้งหลักเพื่อให้เขารู้ว่าเขาจะมีทางเลือกไหมในการที่เหมือนกับพยายามจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณให้ได้อะไรแบบนี้นะถ้าเกิดคุณปฏิเสธทิศทางที่หนึ่งมามีทางอื่นไหมที่คุณที่ทำแล้วคุณจะรับฟังเขาอะไรประมาณแบบนี้จริงๆเขาก็กลัวหน้าแตกเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นนะอะไรก็ตามที่ในอดีตคนคนนี้มีความรู้สึกว่า ถ้าเขายังไม่ได้บอกอะไรคุณเขาอยากจะพูดทุกอย่างเลยในเวลานี้อยากบอกทุกอย่างเลยจริงๆกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับความรู้สึกของเขาเพราะเขามองว่าการพูดการบอกด้วยความจริงใจอย่างน้อยมันยังน่าจะซื้อใจกลับกันคืนมาได้บ้างนะเขายังมี passion อยู่นะเขายังมีความรู้สึกคุณยังมี passion กับหัวใจเขามีผลกับหัวใจเขามากมันต้องมีผลอยู่แล้วล่ะค่ะเพราะ Devil ขึ้นมาขนาดนี้นะ The Moon พระจันทร์ก็ขึ้นมาขนาดนี้นะคะ แล้วยังไงต่อสิ่งที่เขาต้องการก็คือการปรับจูนเข้าหากันทำกิจกรรมร่วมกันไปไหนมาไหนร่วมกันอีกครั้งนั่นเองเหมือนครั้งหนึ่งที่เขาเคยมีคุณอยู่ในชีวิตคนคนนี้อยากได้โอกาสค่ะนะก็ไม่รู้แหละว่าเป็นไพ่เล่าเรื่องเรื่องราวของใครถ้าตรงกับใครก็น้อมรับกลับไปนะคะไม่ตรงไม่สบายใจวางไว้ตรงนี้ดูเป็นความบันเทิงนะสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะแม่หมอมองว่าไอ้ตัวเล็กมันเริ่มเสียงเงียบแล้วล่ะมันคงเริ่มน่าจะอิ่มแล้วแหละเพราะเมื่อกี้แม่หมอป้อนอาหารตอนนี้น่าจะหลับแล้ว เขาสงบ ตอนไพ่จบอะทำไงดีอะเพื่อนๆโอเคค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็ขอโทษด้วยนะสำหรับเสียงไอ้ตัวเล็กของแม่หมอนะคะ